สวัสดีค่ะ พบกับกันจากเพจแพร่ทรงไทยไม้สักล้านนานะคะ วันนี้กันจะพามาชมผลงานที่สร้างให้กับลูกค้าที่จังหวัดพิจิตรนะคะ สำหรับเรือนหลังนี้นะคะ ตามหน้าเพจเราจะมีชื่อเรียกว่าเรือนเฟื่องฟ้าค่ะ สำหรับเรือนเฟื่องฟ้าที่สร้างให้กับลูกค้าหลังนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 2,900,000 บาทนะคะ เป็นราคาที่ลูกค้าต่อเติมและเปลี่ยนแปลงแบบค่ะ เรือนเฟื่องฟ้าหลังนี้ มีพื้นที่ใช้สอยทั้งหมด 141 ตารางเมตรนะคะ เรือนเฟื่องฟ้าหลังนี้นะคะ มีหน้ากว้าง 15 เมตร ลึก 9 เมตรค่ะ ต่อไปมาชมข้างบนกันนะคะ พอขึ้นมาก็จะมีระเบียงชานพักค่ะ ไว้นั่งรับลมนะคะ ตกแต่งด้วยฉลุระเบียงอย่างสวยงามค่ะ พอขึ้นมาเราก็จะเจอชานแดดนะคะ ชานแดดตรงนี้จะมีขนาดหน้ากว้าง 7 เมตร ลึก 4 เมตรนะคะ พอเข้ามาจากระเบียงชานแดดนะคะ ก็จะเป็นห้องโถงใหญ่ค่ะ ซึ่งห้องโถงใหญ่ห้องนี้นะคะ จะมีขนาดหน้ากว้าง 8 เมตร ลึก 5 เมตรค่ะ เราจะตกแต่งฝ้าเพดานเป็นฝ้าเพดานแบบสโลปนะคะ เพื่อให้ดูโปร่งโล่งสบายค่ะ ห้องนี้นะคะ ลูกค้าใช้ทำเป็นห้องทำงานค่ะ มีขนาดกว้าง 3 คูณ 3 เมตรนะคะ ต่อไปเป็นห้องน้ำค่ะ ห้องน้ำห้องนี้ก็จะมีขนาด 2 เมตรคูณ 3 เมตรค่ะ ตกแต่งลายกระเบื้องสวยงามนะคะ ส่วนห้องนี้นะคะ ลูกค้าใช้ทำเป็นห้องนอนห้องที่ 1 ค่ะ ซึ่งห้องนอนห้องนี้นะคะ จะมีขนาดกว้าง4คูณ4เมตรนะคะ ตกแต่งด้วยฝ้าหลุมสวยงามนะคะ ต่อไปเป็นห้องอีกห้องนึงนะคะ ห้องนี้จะเป็นห้องขนาดใหญ่ค่ะ ซึ่งลูกค้าก็ใช้ทำเป็นห้องนอนเหมือนกันนะคะ ห้องนี้นะคะจะมีขนาดกว้าง 4 เมตร คูณ 5 เมตรนะคะ ตกแต่งด้วยฝ้าหลุมค่ะ และห้องนี้ก็จะมีห้องน้ำอยู่ภายในตัวนะคะ ซึ่งห้องน้ำห้องนี้ก็จะมีขนาดกว้าง 2 เมตร คูณ 2 เมตร 50 ค่ะ และก็จะมีห้องแต่งตัวเล็กๆนะคะ หากลูกค้าท่านไหนสนใจที่จะสร้างบ้านเรือนไทยไม้สักนะคะ สามารถติดต่อได้ทางเพจแพร่ทรงไทยไม้สักล้านนานะคะ หรือว่าจะโทรมาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ค่ะที่ 0872578885 และ 0936785778 ค่ะ หรือหากลูกค้าท่านไหนนะคะ สะดวกที่จะมาดูบ้านตัวอย่างของเราได้ค่ะ ที่อำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีนะคะ สร้างบ้านกับแพร่ทรงไทยไม้สักล้านนาสวยจบครบงบไม่บานปลายแน่นอนค่ะ ฝากติดตามผลงานด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ